สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระดีๆมาลงทุกๆวันนะครับจะหยุดทุกวันเสาร์ของหนึ่งอาทิตย์นะครับพี่ๆถ้าไม่ติดธุระนะครับผมท่านใดที่สนใจพระเครื่องนะครับก็แอดไลน์หรือโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับผมเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรก็เบอร์เดียวกันเลยนะครับพี่ๆวันนี้ได้พระเก่าๆลึกๆมาเยอะนะครับพี่ๆห้ามพลาดรับชมกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้กันเลยนะครับองค์แรกของวันนี้ก็จะเป็นพระดีพิธีใหญ่อีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บสะสมน่าใช้มากนะครับพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดินนะครับพี่ๆอยู่ในประกับเดิมๆนะครับนี่สวยจริงนะครับพี่ๆไม่ได้ปัดฝุ่นไม่ได้เช็ดถูเลยนะครับนี่เก่าแบบโอ้โหคึกๆเลยนะครับนี่ จัดสร้าง สองพันห้าร้อย เกจิยุคนั้นปลุกเสกแบบยิ่งใหญ่นะครับพิธียิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับพระสวยคิ้วจมูกปากตาชัดเจนนะครับนี่พี่ๆท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้ครับผมยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะครับพี่ๆทักทายพูดคุยกันนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม องค์ต่อไปนะครับพี่ๆมาแบบเริ่มเก่าเดิมๆเลยนะครับนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะครับพี่ๆสวยเรื่องพลาสติกเก่าเหลืองอร่ามเลยนะครับเป็นรูปหล่อหน้าหนุ่มปีศูนย์ห้านะครับพี่ๆอยู่ในพลาสติกเดิมจากวัดวินเทจเลยนะครับนี่สวยจริงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก้นกึ่งมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลวงพ่อขอมเป็นพระอริยสงฆ์อีกหนึ่งรูปของจังหวัดสุพรรณนะครับพี่ๆที่น่าเก็บสะสมมากๆนะครับแล้วก็ราคาท่านก็ยังไม่แพงมากนะครับพี่ๆราคาจับต้องได้นะครับพี่ๆนี่ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางหลักร้อยนะครับพี่ๆสอบถามกันเข้ามานะครับและอันนี้ก็ได้แหวนหลวงพ่อรวยนะครับนี่ด้านหน้าจะเป็นพระพุทธนะครับเป็นแหวนเนื้อเงินนะครับพี่ๆสวยเดิมๆเลยนะครับนี่น่ารักมากๆเลยนะครับปีห้าเจ็ดนะครับพี่ๆสองห้าห้าเจ็ดเนี่ยอยุธยามีโค้ดตอกด้วยนะครับนี่รอยเจ้าของเขาถักเก่านะครับรุ่นเสาห้านะครับพี่ๆนี่ท่านใดสนใจนะครับแหวนหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับปีห้าเจ็ดเสาห้าก็สอบถามกันเข้ามานะครับเนื้อเงินนะครับผมนี่เดิมๆดูง่ายแท้มาตรฐานนะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตาแหลมทรายนะครับพี่ๆสวยแชมป์เป็นโลกเลยนะครับอยู่ในพลาสติกเดิมแบบโอ้โหห้าสิบหกสิบปีนะครับนี่พลาสติกวินเทจด้านหลังก็จะมียันนะครับนี่แท้ดูง่ายนะครับน้ำทองอร่ามเลยนะครับพี่ๆเหลืองอมเขียวนะครับนี่เป็นพระปิดตาแดนใต้ที่แบบโอ้โหน่าเก็บมากๆเลยนะครับหลวงพ่อเสงวัดแหลมทรายท่านจะจัดสร้างซุ้มกออย่างนะครับนี่เป็นหล่อนะครับนี่อันนี้เป็นพระปิดตาองค์เล็กๆน่าใช้มากๆเลยนะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อเขียนหลวงพ่อกันนะครับพี่ๆรูปหล่อฉีดนะครับอยู่ในพลาสติกโบราณเก่าแบบโอ้โหผิวหิ่งๆเลยนะครับ ดูการเลื่อมแบบโอ้โหงานสมัยก่อนวินเทจเลยนะครับพี่ๆนี่อยู่ในพลาสติกเก่านะครับเป็นรูปหล่อฉีดหลวงพ่อกันนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมเดิมๆหิ่งๆเลยนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะครับพี่ๆที่ระลึกสร้างมณฑปหลวงพ่อเกียงวัดวังน้ำเย็นลูกศิษย์องค์เดียวของท่านปลุกเสกนะครับปีสามห้านะครับนี่รูปหล่อสวยเดิมๆอยู่ในพลาสติก ใช้เก็บอย่างดีนะครับนี่รูปหล่อเนื้อทองเหลืองนะครับน่าเก็บเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บมากๆเลยนะครับเล่นหากันมาตรฐานสากลนะครับนี่ท่านใดชอบนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมยินดีแบ่งปันได้ครับ องค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆก็จะเป็นตะกรุดเก่านะครับพี่ๆแต่ว่าไม่ทราบนะครับเป็นตะกรุดแบบโอ้โหเป็นเนื้อฝาบาทเก่าเลยนะครับเชือกเดิมๆเลยนะครับนี่พี่ๆท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่น่าจะลอยจานเต็มเลยนะครับนี่อันนี้ไม่ทราบที่นะครับยาวประมาณสักสองนิ้วครึ่งสองนิ้วขวานะครับนี่ท่านใดสนใจเป็นว่าแท้ดูง่ายและเก่าจริงนะครับผม องค์ต่อไปก็จะเป็นพระ ลูกสะกดเก่านะครับพี่ๆนี่อยู่ในเชือกโบราณเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับไม่ทราบเกจิคณาจารย์นะครับแต่เก่าแน่ๆนะครับลูกสะกดโบราณนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่ บ้านๆเลยนะครับพี่ๆนี่แล้วก็ได้แหวนหลวงพ่อรอดหลวงพ่อลาบมานะครับนี่พี่นี่เนื้ออัปปาก้านะครับชุบนิกเกิลเดิมๆหิ่งๆอย่างนั้นเลยนะครับสังเกตบ้านนี้นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับหลวงพ่อลาบหลวงพ่อรอดอ่างทองนะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับเป็นแหวนหลวงพ่อสภาพเดิมๆนะครับนี่ท้องวงไม่มีขาดไม่มีอะไรนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับพี่ๆผิวหิ่งๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้เม็ดเงินพดด้วงมาอีกสองเม็ดนะครับนี่ น่าเก็บมากๆเลยนะครับแท้ดูง่ายขนาดประมาณหนึ่งบาทนะครับพี่ๆนี่แท้ดูง่ายเลยนะครับพดด้วงนะครับผมท่านใดหาอยู่นะครับนี่ตามงกุฎนะครับแท้ดูง่ายบ้านๆนะครับฝุ่นคักๆเลยนะครับนี่เงินเม็ดเงินสมัยก่อนนะครับนี่พดด้วงครับผม องค์ต่อไปก็จะเป็น พระนั่งมารวิชัยกุวัดเลียบนะครับพี่ๆเป็นเนื้อชินนะครับผมนี่ผิวหิ่งๆเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับแท้ดูง่ายๆเลยนะครับพระกุวัดเลียบอายุเป็นร้อยปีนะครับพี่ๆน่าเก็บน่าสะสมมากๆพระสวยเดิมๆเลยนะครับผมนี่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ขึ้นจากกุมาก็เจ้าของคงเก็บไว้เลยนะครับผม องค์ต่อไปจะเป็นเนื้อดินนะครับพี่ๆแต่ว่าผมไม่ทราบจริงๆว่า เป็นเนื้อดินนั่งมารวิชัยเก่านะครับนี่มีซุ้มเลยครับนี่ดินแบบดินเก่าโบราณนะครับพี่ๆนี่องค์ใหญ่พอสมควรนะครับ เนี่ยครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ติดต่อกันเข้ามานะครับพระเนื้อดินเก่านะครับไม่ทราบที่นะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญบาทรัชกาลที่ห้านะครับพี่ๆนี่สภาพเดิมๆเลยนะครับมีล้อสอนะครับพี่ๆหนึ่ง สอง สี่นี่หายากมากๆเลยนะครับปกติจะไม่เจอมีล้อสอนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางนะครับผมเหรียญบาทรัชกาลที่ห้านะครับสมัยโบราณก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผม วันนี้ก็มีพระน้อยหน่อยนะครับก็ไปเร็วหน่อยนะครับผมและนี้ล็อกเก็ตหลวงพ่อโต๊ะนั่งเต็มองค์นะครับจีวรเหลืองเป็นรูปที่หายากที่สุดของหลวงพ่อโต๊ะวัดสะเกตอ่างทองนะครับด้านหลังจะมีตะกรุดสามกษัตริย์นะครับนี่อยู่ในพลาสติกเดิมจากวัดนะครับผมน่าเก็บมากๆเลยนะครับหลวงพ่อโต๊ะเป็นเกจิคณาจารย์อีกหนึ่งรูปของจังหวัดอ่างทองอยู่ใกล้ๆวัดชโยนะครับที่น่า น่าศรัทธามากๆเลยนะครับมีประสบการณ์สูงนะครับนี่ท่านใดสนใจลองไปอ่านประวัติดูได้นะครับหลวงพ่อโต๊ะวัดสะเกตจังหวัดอ่างทองนะครับผมท่านเก่งจริงนะครับพี่ๆแต่เป็นพระพื้นที่นะครับยังไงผมก็ฝากนะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระดีๆมาลงทุกๆวันนะครับ ท่านใดที่สนใจพระเครื่องนะครับพี่ๆก็แอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับยังไงผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับผมผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ